ไม่นะ ตายซะเถอะ อาจารย์ชนะแล้วใช่ไหม โถเว้ย ฉันรู้สึกเหมือนจะรั้งดาบนั่นไว้ได้ไม่นานนัก จอกโลหิตศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของตระกูลโลหิต เลือดของปีศาจที่อยู่ภายในสามารถสร้างระดับพระเจ้าได้เลย เฉินฟานสมบัติโลหิตชิ้นนี้บรรจุเลือดของคนนับล้านเอาไว้ นายจะแผดเผาทำลายมันได้หรือเปล่าล่ะ ในที่สุดพลังของเฉินฟานก็อ่อนแอลง โลหิตนั่นกำลังจะถึงตัวเฉินฟานแล้ว เฉินฟานติดกับดัก ส่วนตงซานก็พ่ายแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่าอีกทีสิ ชนะ พวกเราชนะแล้ว
พายุเข้างั้นเหรอ อาจารย์จะแพ้ใช่ไหม ตงซานจะตายงั้นเหรอ
อย่างน้อยฉันก็ทำลายหยดโลหิตมหาศาลนั่นได้ แต่ฉันก็ยังไม่รู้จุดจบ จอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเป็นอาวุธเวทมนต์อย่างสมบูรณ์ อย่างน้อยก็เป็นอาวุธวิญญาณระดับสูง เลือดมหาศาลงั้นเหรอ จะต้องใช้เลือดเท่าไหร่กันนะ ถึงจะเติมจอกนั่นจนเต็มแบบนั้น เฉินฟานไม่ร้องขอความเมตตาหน่อยเหรอ เมื่อเลือดเหล่านี้ไหลเข้าไปสู่ร่างของนายจนหมด นายก็จะจบแน่ นายจะต้องจมอยู่ในความมืดมิดตลอดกาล ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ เฉินฟาน ฉันจะตัดหัวนายด้วย ขวานเล่มนี้เหมือนกับที่ฉันตัดหัวผู้ติดตามของนายดูไว้ซะ ผู้ชี้ชะตา จงพังอาจขึ้นเหนือผู้ใดไร้เทียมทาน อย่า ฉันเป็นพลังแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทำไมฉันต้องไปขอร้องอ้อนวอนขอความเมตตาจากเผ่าพันธุ์อื่นด้วยล่ะ จงเปิดออกเพื่อฉัน อาจารย์ เขากำลังจะบรรลุระหว่างการต่อสู้ เฉินฟานจะขึ้นสู่ระดับอมตะงั้นเหรอ ฆ่าเขาอย่าให้เขาทะลุระดับได้ ฆ่ามัน อะไรนะ เมื่อเดือนที่แล้วฉันเพิ่งได้ระดับหลิวชิน จะต้องผ่านความกดดันอย่างหนักเพื่อที่จะมีโอกาสทะลุระดับอมตะบนผืนพิภพ ฉันไม่คิดเลยว่าไอ้พวกแมลงสาบเลือดผสมจะทำร้ายฉันได้แบบนี้ แกสมควรตาย เขาไว้ เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์นะ อะไรนะ พลาดงั้นเหรอ เขาไหวหรือเปล่า สำเร็จหรือว่าล้มเหลวกันแน่ วันนี้ฉันอยู่บนจุดสูงสุดของระดับซินไห่แล้ว ระดับซินไห่คือเทพสมุทรหรือเทพสงครามนะครับ ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ แสงมรณะ เป็นไปได้ยังไงกัน ไม่นะ ดยุคดาร์กเน็ตตายในการโจมตีครั้งเดียวงั้นเหรอ แกฆ่าดยุคของเรา ฉันขอสาบานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะฆ่าแกให้ได้ เจ้าพวกมดแมลง ศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง หมัดอัศนี เป็นไปได้ยังไงกัน เทพสงครามผู้ไม่มีวันตายโดนฆ่างั้นเหรอ โดนเฉินฟานฆ่างั้นเหรอ แบบนี้เราจะเอาชนะเขาได้ยังไงล่ะ นายเป็นระดับสวรรค์งั้นเหรอ ระดับสวรรค์เหรอ ต่อให้มีระดับสวรรค์อยู่ที่นี่ ฉันก็ฆ่าเขาได้ หนีเถอะ อยากจะหนีงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ยา อาวุธเวทมนต์ไม่เลวเลยนี่ แต่โชคไม่ดีนะ ที่นายไม่ใช่ระดับอมตะ เพราะงั้นนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ต่อไป ตานายแล้ว ด้วยการปกป้องจากจอกศักดิ์สิทธิ์ ดยุคดาร์กเน็ตจึงหนีไปได้ ห้าผู้ชี้ชะตานั่นถูกสังหารไปสี่คน เหลือรอดแค่เพียงคนเดียว พวกเราจะต้องตายแน่ๆ พวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราชนะแล้ว นายท่านคะ พวกเราจะจัดการกับคนพวกนี้ยังไงกันดี ท่าน ข้าคือหัวหน้าของเราผู้ชี้ชะตาทมิฬเอง ท่านเอาชนะผู้ชี้ชะตาที่ทรงพลังของพวกเราไปแล้ว พวกเรานั้นก็เท่ากับว่าเรื่องที่เราขัดแย้งกันจบสิ้นแล้ว ถ้าพวกนายกล้าโจมตีฉัน ฉันก็จะไม่เอาพวกนายไว้เหมือนกัน จัดการพวกมันให้หมดซะ คนพวกนี้เป็นบรรพบุรุษสายเลือดดีๆทั้งนั้น ท่านฆ่าปีศาจโลหิตเดมอนไปแล้ว แล้วก็พวกผู้ชี้ชะตาทั้งสี่ด้วย ถ้าท่านฆ่าพวกเราอีกบรรพบุรุษโลหิตไม่ปล่อยท่านไปแน่ เขาจะทำอะไรก็ตามใจ จัดการพวกมันซะ ทุกคนไปปลุกนายท่าน ให้นายท่านมาเอาคืนให้กับท่านผู้พิทักษ์ทั้งสี่ ถ้าปล่อยให้คนพวกนี้หนีไปได้ จะต้องเป็นปัญหาแน่ ถ้าฉันยังไม่เข้าขั้นซินไห่ พวกนายอาจจะหนีไปได้ แต่นี่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ปีศาจโลหิตเดมอนร่ายคำสาปใส่พ่อของฉัน วันนี้ฉันมาทำตามคำที่ฉันสาบานเอาไว้ คำสาปโลหิตสามชั่วโคตร เหลียง เฉินต่อสร้าง ฉันขอสาปแช่งแก เมื่อนายท่านฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหล นายจะต้องถูกฆ่าสับเป็นชิ้นๆ สุดท้ายดยุคดาร์กเน็ตก็ถูกจอกศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเอาไว้ได้ เขารอดจากการถูกเผาไปได้ นี่มันแหล่งพลังที่ทรงพลังและชั่วร้าย นี่คือลมหายใจของโลหิตทมิฬ ในโลกนี้ยังหลงเหลือโลหิตทมิฬอยู่อีกเหรอ ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ ฉันยังใช้คำสาปทำลายไปถึงวิญญาณแต่กำเนิดไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นลมหายใจของเขาสม่ำเสมอมาก เขาคงจะหลับลึก แต่ต่อให้เขาจะตื่นขึ้นมา ทำไมฉันจะต้องกลัวเขาด้วยล่ะ หลังจากสงบสงครามครั้งนี้ จบลงเหล่าผู้ชี้ชะตาก็ถูกทำลายไปหมดแล้ว เหลือแต่ในยุคดาร์กเน็ต เพราะงั้นพวกเขาคงจะรวมกลุ่มกันมาต่อสู้กับฉันแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว นายท่านคะ อาจารย์ จัดการเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอาคารของผู้ชี้ชะตา และเอาสมบัติของพวกเขามาเป็นของเราให้หมด เฉินฟานสังหารผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของผู้ชี้ชะตาได้ อาคารผู้ชี้ชะตาถูกทำลาย เหล่าปรมาจารย์ทมิฬที่มีที่มามากกว่า 300 ปี ถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ ส่วนสำนักเป๋าซวนตอนนี้มีชื่อเสียงไประดับโลกแล้ว ฮะ จริงเหรอ พวกเขาถูกฆ่าไปกี่คนครับ ดูเหมือนว่าทางยุโรปกับผู้ชี้ชะตาทมิฬจะมีส่วนเชื่อมโยงกัน มีพวกราชวงศ์ไม่กี่คนหรอกที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย พวกเราควรจะสืบว่าเกิดอะไรขึ้น และทำลายกลุ่มที่เหลืออยู่ของพวกมันให้หมด อะไรนะ ยังจะฆ่าอยู่อีกเหรอ ได้โปรดหยุดความคิดนั้นไว้เถอะ ท่านเฉินเปาซาน เรามาตกลงกันดีๆดีกว่า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะ การเกิดใหม่ของชายผู้เป็นอมตะนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานด้วยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมติดงานนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ระดับพลังของเฉินเปาซางน่าจะประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ